เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับ ในวันนี้ได้มาเปิดศักราชใหม่ในเกมนี้นั่นก็คือไม่ใช่ใหม่แล้วเพราะว่ากูเริ่มแล้วไป2 EP แล้วก็มาเป็น EP ใหม่นั่นก็คือ EP 1 จุดเริ่มต้นสายฟรีเกียร์ดี e-sport เฮ้ชื่อซีรีส์จุดเริ่มต้นสายฟรีเกียร์ดีแล้วกัน โอเค ถือว่าได้ชื่อคอนเทนต์นี้ละ ก็สำหรับซีรีส์นี้นะก็คือเป็นการเริ่มต้นใหม่โดยที่มีเกียร์อัปเกรดธาตุไม้2ชิ้นนะครับ แล้วก็อัปเกรดธาตุมืด1ชิ้น นั่นก็คือเปิดไปแค่ 1,000 ruby นะสำหรับ ID นี้นะครับทุกคนก็นี่เลย เดี๋ยวให้ดูเปิดเกียร์ไปทั้งหมดนี่ 5 ครั้งนะครับก็คือ 1,000 ruby ถ้วนได้เกียร์มา 3 ชิ้นนะครับ7ดาว 2 8 ดาว 1สำหรับ ID นี้ก็ถือว่าจะเฉิดฉายให้พี่ๆดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัวประมาณนี้เกียร์ก็เท่าที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ขอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก่อนละกัน เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยในเกมนี้นะ ID นี้ละกัน ก็สำหรับผมจะเอาเป็นช้างละกัน ช้างก้านกล้วย ไม่รู้ด้วยตัวชื่ออะไรนะครับทุกคน แล้วก็ ID เกมของผมก็นี่เลยนะครับ แอสกันมาได้นะครับสำหรับ ID นี้ผมเล่น ID นี้จริงจังซีเรียสซีเรียลแน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็จะพยายามอัปเดตให้เป็นสายฟรีแล้วก็ให้ทุกคนได้รู้กันด้วยนะครับ ผมจะพยายามเล่นเป็นลำดับลำดับลำดับไปนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มเล่นแล้วก็ไต่ stage หลักแล้วก็ทำทีม P100 ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็สำหรับคอนเกมน่าจะเป็นคอนเซปต์แรกใน ID นี้ก็น่าจะเริ่มทำทีม P100 นะ ให้ได้ P100 หน้า A หน้า B อย่างละร้อยร้อยร้อยก็คือ P พันนะครับทุกคนก็น่าจะทำให้ได้ P พันก่อนสำหรับ ID นี้แล้วก็ทำอย่างต่อๆไปแล้วก็น่าจะสุ่มให้ได้ 3,000 ruby การันตีกล่องการันตีชิ้นแรกนะครับทุกคนน่าจะเอาให้ได้ 3,000 B นะก็ยังมีคลิปสุ่มกาชานี้อีกหลายครั้งนะครับทุกคนบอกไว้เลยว่าเฉิดฉายกันแน่นอน แต่ตอนนี้ขอเอาตัวฟรีมาเล่นก่อนละกันสำหรับก็กิวผมเข้ามากิวมั่วๆนะที่ไม่คิดว่า ID นี้มันจะได้ไงก็เลยเข้าไปมั่วๆแล้วก็รีไปเรื่อยๆนะครับเลือดตาแทบกระเด็นรี ID เกมส้นตีนเนี่ยเอาเกียร์เนี่ยโคตรนาน เกือบจะตายกับส้นตีนละเกือบตายไป แล้วก็ผมจะเลือกตัวมาแบกนั่นก็คือเป็นไม่เอาแชมเปญนะแชมเปญมันแร่เยอะเกินไป ผมจะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะทุกคนมันมีลำนำเย้ายวนด้วยนะ แล้วก็ไต่ stage hard ได้พอสมควร แล้วก็มันน่าจะทำ P100 ได้ด้วยนะครับ มันฟาร์ม P100 ได้นะ ตัวเนี้ย มันมีด่านที่เก็บ P100 ได้ ผมก็เลยจะทำมันขึ้นเป็น ตัว P100 เอาไว้แบก P100 มั้งน่าจะทำนะทุกคนเพราะว่ากลัวจะทำ collabo P100 ได้ ตัว collabo แจกฟรี P100 น่าจะ อีก น่าจะสิ้นปีน่าจะเดือนธันวานะเพราะว่าเดือนนี้เก็บไม่ทันหรอกนะแล้วก็ทำทีม P100 กว่าจะเสร็จน่าจะอีกยาวนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่ม ยัดตัวกันเอาไปแทนตัวนี้แล้วกันนี่แลกแค่ 1,200 เองนะ ไปเพิ่มลำดับนะครับ นี่ โอเคดีนะมีกบ โอเค ตัว140ตัวแรกของ ID นี่เลย นะครับทุกคนก็ตัวนี้มันเป็นธาตุไม้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวน่าจะเอาเกียร์ธาตุไม้ใส่ให้มันเลย นี่ เย็ดเคตัวฟรีใส่เกียร์นี่รองเท้ามืดด้วยเอาไป ใส่ไปเลยแล้วก็ นี่ เข็มขัดรถแร่อันสุดท้ายเพราะว่าไม่มีกระเป๋านะก็เอาเข็มขัดไป รถแร่บึ้มบึ้มเลย ก็ ตอนนี้มันเป็นวันศุกร์นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมรอ4 ทุ่มค่อยอัพ เกียร์แล้วกันนะตอนนี้มัน buff คูณ2ผสม Ranger นะผมก็เลยยังไม่อยากอัพเท่าไหร่ เอาละเดี๋ยวเรามีตัวนี้นะครับแล้วเราก็ ขอทำการ น่าจะ เริ่ม จัด stat พิเศษให้หมดนะครับทุกคนเดี๋ยวน่าจะไปฟาร์มกันนะสำหรับ ID นี้ ก็สำหรับ ID นี้นะก็ มาบอกกันเฉยๆเลยว่าเริ่มเล่นซีรีส์ใหม่แล้วก็ใครที่เริ่มเล่นไปพร้อมกันก็ คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับซีรีส์นี้นะบอกเลยว่า เฉิดฉายเฉิดฉายแน่นอน อ่ะเดี๋ยวผมไปหาตั๋วสุ่มมาสุ่ม collabo สัก รอบสองรอบแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนผมฟาร์มสักครู่ เดี๋ยวเจอกัน นี่ผมฟาร์มมาจนถึงป้ายแดงเลเวล33นะครับตอนนี้มี ruby อยู่200 ruby กับ17ตั๋วกาชาวันนี้เดี๋ยวเราจะถลุงให้หมด เผื่อเราจะฟลุกได้เทนกะแล้วก็ฟลุกได้ ทั้งสองอย่างนี้อีกสักชิ้นหรือว่าสองชิ้น ไม่ได้หวังนะแต่ก็ นิดๆโอเคเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลย ไปครับ เริ่มที่5ตั๋วกาชาไปเลย ขอตัว collabo หน่อย collabo ขอ collabo หน่อยครับพี่ขอ collabo หน่อย บัมโอ้โห มา อีก5ตั๋วกาชา ไปครับไป ไหนดูสิ มาหรือ เปล่าโอ้ยตกใจหมดอันต้ามาตกใจหมดเลย โอเค <coughs> ไปครับไปครับ ไหนดูซิอีกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรามาลองที่อีก200 รูบี้นะครับ จัดเลย ไปครับ ไม่หวังนะ ไม่ซีเรียส โอ้โห ไม่ซีเรียส แม่งก็ไม่ให้กูเลย โอเค เดี๋ยวขอรอ 4 ทุ่ม รีตรงนี้ เดี๋ยวอีก15 ตั๋ว เดี๋ยวเจอกัน อีก15 ตั๋วนะทุกคน เดี๋ยว 4 ทุ่มมาเจอกันอีกที คลิปนี้บอกเลยว่าสุ่มยับยับ อีก 4 ทุ่มมาเจอกัน ตอนนี้เหลืออีก 2 นาที เจอกันครับทุกคน 2 นาที เอาละครับทุกคน ตอนนี้ 4 ทุ่มแล้ว เรามารับของกันนะครับ นี่เลย มาครับ รับมา โหยหมุนเลย ช่วงนี้เกมหมุนบ่อยจัดครับทุกคน ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมรับมาแค่ตั๋วก่อนละกัน มา เดี๋ยวมาสุ่มอีก ก่อนจะจบคลิปตอนนี้ ผมไปหาเพิ่มมานะครับ เป็นกี่ตั๋ว 20 ตั๋วนะพอดี โอเคมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า เทนกะ ขอเถอะ มาเถอะ เอามาจะได้เป็นตัวแบก อุ๊ย เห็ด โอเค มาครับตัวต่อไป เห็ดเมื่อกี้ใช้ได้นะ ตัวนี้ไม่น่าเอามาใช้อะไม่มีประโยชน์ ตัวต่อไปครับ อือหือกูเม้มทุกเม็ดเลยมา อีกหนึ่งที อือหือไม่ได้ครับวันนี้ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามซีรีส์นี้ไปยาวๆนะครับสำหรับสายฟรีเกียร์โหดนะครับนี่ครับ ID เกมนะ แอดกันมาได้ครับ เจอกันใหม่ EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย บ๊ายบายครับ เจอกันครับ